ท่านผู้ชมครับ หลายๆคนนะครับก็คงเคยติดตาม กับพญาบึ้งนะครับที่เคยให้เลขมาแล้ว นะครับแม่นด้วยนะ พญาบึ้งเนี่ยแม่นด้วยนะ นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักบึ้งนะครับก็เหมือนกับอ่าเป็นตระกูลเดียวกับ แมงมุมนะครับมีแปดขานะ นะ บึ้งอยู่ในรูนะครับซึ่ง ชาวบ้านเนี่ยจะมีพิธีประกอบ นะครับทำพิธีแบบโบราณเนาะแล้วก็เขียนตัวเลข <coughs> เข้าไปครับ เขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้า ม้วนๆแล้วก็หย่อนลงไปในรูบึ้งนะครับ แล้วบึ้งก็จะหอบตัวเลขนั้นออกมา ให้เราได้เสี่ยง นะครับยังไงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ แล้วแต่ ดุลยพินิจวิจารณญาณของท่านอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะก็จากที่ผ่านมานะครับจากที่ผ่านมาก็สร้างความฮือฮามากพอสมควรนะครับชาวบ้านถูกกัน พอสมควรอยู่นะ นะครับงวดนี้มาอีกแล้วนะครับงวดนี้มาอีกแล้วโค้งสุดท้ายรีบหาซื้อเลยนะครับถ้าท่านชอบนะหรือว่าดูไว้เป็นแนวทาง นะครับดูไว้เป็นแนวทาง จะไม่ซื้อก็ได้นะครับหรือจะไปซื้องวดหน้าก็ได้ นะครับ ถ้าชอบถ้าหางวดนี้ได้ก็รีบหาเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเรา ทำพิธีช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ
โอ้แบตหมด
ฝันถามอยู่ว่าแม่อยู่ไหนว่างั้น บอกว่าไม่เห็นนะ
ใช่
ไอ้ฝันเล่นมาถามนานแล้วแหละว่าแม่ไปไหน
อยู่บ้านนี่ยายทนกับมัว ยายยาเทอมเต้นរួចទេ
หมด
គិតកណោความគ្នាអញសូនេះ
อะไรแกกลากลับ
អូធ្វើឡើងគួយឡាទៅធ្វើរបាលអីវងែទៅតែចេ នេះណាទៀតមកទៅធ្វើទេចុះប៉ុណ្ណេះហែមទៅវារួយហើយគីក៏ធ្វើឡាណូឡាគេបានទៅធ្វើ
รุยกตรากิน
มัว แกมัวไทยเบเฮยเกิดทึกขอกทึกเต้าบ่ จะผ่านสื่อ เธอละเพียกอุสารเขา อ่าบ้านเจงโต จะเลยมันนำ ถ้านำก็ไฟก็ฟันนะแบบปรุงแต่หมอ
ถามว่าแม่อยู่
จ้ะเบอร์ โต
หยิบไปหมดค่ะแม่กิน
พยายาม
ลองโถมจะเอาอะไรไหมค่ะเออเอาอะไรก็เอามาเหอะเด็กบอกเลย
ห้า สิบ ทูบมาห้าทูบห้า ทูบห้า นาแบบ นี่ ยูทูบแต่ปรำเจนี่
โทรศัพท์ไว้นี่บอก
โทรศัพท์ อ่ะ
นี่
จุ่ม เองเอง
ลองออกสองออก
โอ้
ลองจุดทุ่มอ่ะ
อืม
ใหญ่จน
ใจคือนี่จริง
จุ่มเตรงเต้นหนูเอง
ไป
ว่า
อืม อืม ครบยัง
แบบ
บางเป็น ให้ลูกดีกว่า ใส่กระดาษ
สองตรงตรง
เมื่อคืนพี่กรีดเขาเช็คก็ไม่เห็นเขาออกมานะ เนี่ยผมเคยนะ จุดไหนเคยมันดันเลยนะเห็นนาแกนู้นดิ
เดี๋ยว
ลงขึ้นฟ้า
เพลงมาสิ
อืม
ได้ป่ะ
ไข่เขาว่าหรือหรืออะไรวะ คือเขาทำกำบังฝนบ่
ฝนหยุดตกแล้วนะ
จะมือกับมืออนุดดักเตาใหญ่กี่จริงมา
อืม
อืม
บอกว่า
เลย
เห็นขาวเขาไหม
ไข่ เหมือน
โอ้ตัวเมียต้น
อืม
เอ๊ะไม่เคยเห็นก็ว่าเมื่อวานอ่ะเห็นเขาออกมาหากินเลยทุกทีจะอยู่ตรงนี้ เมื่อคืนจิตยาเห็น
ลูกไข่เขาจะอยู่ในอยู่อยู่ตรงท้องไง
ก็มันถ่ายโนเมมเคยเห็น
ใช่เคยเห็นไหม
เออ
เออยายเพิ่มพังยมมันมารบกวนยายเต้ยมมา
อืม
อืมสองคนเจ้าเด้อใบตัวต่างๆเลย
สมเลข
อืม สนะอนัตกุลเจ้า มาสม ยาย ยายปรับไปตรัง
เธอข้างในก็สงัดมีโผล่เต้
อืม
ที่พนุควรไม่ควรนี่งอกันจะถึงปัวโกนโอ้เขาก็
สองสองตัวปล
เขาก็จะออกมาเดี๋ยวกี่พวง
อืม
อ๋อน้ำตาแตนจุล
จะมือโคนกิลิโคน
เหยื่อ
จะถึงเลิงมาให้นะไหมเขาเนาะ กินเนาะ ขัดกิน อะไรหมดเลย
เหยียบเหยียบ
เบื่อมันมัน
เอาขึ้นไหม
ออกมาแล้วใช่ไหม
ออกแล้วสอง
สองเลขบ่
สองเลขสองใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นดูนะ ว่าเป็นเลขอะไรเนี่ยลองแกะดูไหม มัน
ไม่ไม่
อืม
ไม่ เขาไม่ไม่ไม่ใช่ ศูนย์หนึ่ง
สองตัวเอง
ศูนย์หนึ่ง อะไรมือถือวะ
ตะบุ่ม
ฝันไหม
ศูนย์หนึ่ง
สองเลข
เขาก็ให้ตายสองตัวก็ดูปก แม่บอกจะบอกวันนี้เจ๊งไงแม่ไม่ต้องอยากเจ๊ง
อืมตอนแรกอืมตอนแรกเราว่า
แต่ไม่เห็นตัวเขาเลยนะ
อืมเข้าไปเงียบเลย
อืม
ไปหาซื้อลอตเตอรี่
จะมือ
รู้เออเตาจ้าใหญ่
เมื่อใบตูจะมือ
รับไปตรองตรองเด้อใหญ่
จิตยาจะมา
เขาไม่เห็นออกมาเลยเนาะ
อย่าซ่าอย่าตีมันตก
สมในตูเด้อใหญ่ ไอ้คนเจ้า
คะแนนไปจีมาอยากเพิ่ม
เดี๋ยวเธอจะเก็บ
หนูก็ว่าห้า
อืม
ตอนแรกหนูคิดอะห้าเพราะว่าอะไร ทางนู้นเขาเอาขึ้นมา